ดังนั้นเราจึงขอต่ออนาคตที่คุณรับไว้กับตัวเองโดยสิ้นเชิงและรับผิดชอบต่อตัวคุณเองโลกและจักรวาลอย่างสมบูรณ์เมื่อคุณยังเป็นเด็กคุณเล่นเกมของเด็กตอนนี้คุณมีเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงซึ่งหมายความว่าคุณรู้ว่าคุณเป็นใครและคุณจะไม่ทำให้เสื่อมเสียโดยการปล่อยให้ตัวเองเล่นสนุกไปกับเด็กๆคุณมีเข้าสู่เฟสใหม่คุณได้ก้าวผ่านเกณฑ์ณเวลานั้นจุดเริ่มต้นของการปล่อยคอขวดบนดาวเคราะห์โลกคุณได้เริ่มที่จะเข้าไปในห้องของผู้ประทับจิตคุณได้เริ่มระบุแหล่งที่มาของคุณแล้วและถ้าคุณคิดตามจริงๆคุณจะรู้ 5 คุณสามารถเคลื่อนภูเขาและยกระดับได้ Planet Earth และดึงตัวเองออกจากการติดอยู่ในตัวเองจงรู้ไว้เสมอว่าคุณเป็นที่รักและดำเนินชีวิตในความรู้ถึงความรักนั้นและคุณเป็นใครทำงานสามัคคีและรักกันเหมือนนอที่เราทำด้วยคุณเราบอกไปแล้วว่าต้องถามเท่านั้นดังนั้นจงทิ้งความภาคภูมิใจของเด็กๆและถามความปรารถนาของคุณด้วยความจริงใจและยินดีและลบออกบุคลิกที่บอกว่าเราต้องเสียสละความเสียสละในอดีตไม่มีอีกต่อไปไม่จำเป็นเราไม่ปรารถนามันเราปรารถนาเพียงความสุขสำหรับคุณและโลกเท่านั้นเราอยู่กับคุณในการปล่อยของโลกจากพันธนาการบัดนี้จงปลดปล่อยตนเองด้วยปล่อยตัวคุณเองในตอนนี้โดยสมบูรณ์โดยสิ้นเชิงยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นและก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความสุขเราขอขอบคุณเรามีความสุขอย่างยิ่งและเรารักคุณคุณคือการสำแดงของเราบนโลกยึดสิ่งนั้นไว้ในใจกลางความเป็นอยู่ของคุณและเป็นตัวแทนของเราในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของคุณเราให้ความรักแก่คุณเรานำสันติสุขมาสู่คุณเราอยู่ด้วยเสมอดีฉันอยากจะถามเกี่ยวกับการเข้าถึงเยาวชนจะทำอย่างไรดีที่สุดเดี่ยวกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่สอนเล่นทอมสิ่งสำคัญคือความไว้วางใจและต้องไม่ดูถูกความสามารถของพวกเขาด้วย ความเข้าใจบนโลกใบนี้ในเวลานี้ยังมีวิญญาณที่ยังเยาว์อยู่ได้เสด็จมาเพื่อนำดาวเคราะห์โลกไปสู่อนาคตซึ่งแท้จริงแล้วคืออนาคตอันรุ่งโรจน์สำหรับการสร้างสรรค์ทั้งหมดพวกเขาได้รับความไว้วางใจแต่ก็มีบางคนที่ยอดเยี่ยมสับสนเพราะพวกเขารู้สึกไม่มั่นคงสิ่งสำคัญคือการวางไว้ในนั้นสถานการณ์ความมั่นคงความไว้วางใจและความรักในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าไม่ต้องวางไว้ในสถานการณ์ที่เป็นอันตรายและสำหรับผู้ชายที่รู้สึกว่าตกอยู่ในอันตรายก็เป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาเมื่อโตขึ้นคุณต้องซาบซึ้งว่าอันตรายในเวลานี้มีอยู่จริงอันตรายโลกทั้งโลกกำลังอยู่ในคำถามโลกของพวกเขามีพล อังงานอยู่นั่นเองไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดเราไม่ได้หมายความว่าเด็กจะต้องได้รับการเอาอกเอาใจแต่เราหมายถึงการให้เหตุผลความเข้าใจและการอธิบายที่ดีแก่เยาวชนของคุณพวกเขาเข้าใจมากกว่าที่คุณรู้พวกเขารู้จักคุณดีกว่าคุณด้อวยรู้จักตัวเองพวกเขารู้ด้วยว่าพวกเขามีขอบเขตเพราะพวกเขามาถึงแล้วจากจักรวาลอันกว้างใหญ่และพวกเขาต้องการขอบเขตในโลกทางกายภาพของคุณเพื่อสิ่งนั้นขอบเขตจะสร้างความปลอดภัยให้กับพวกเขาและเมื่อพวกเขาขยายออกไปภายในตัวมันเองขอบเขตก็ขยายออกไปแต่พวกมันจะต้องอยู่ในเกลียวหรืออีกในหนึ่งก็ขอบเขตที่ช้า เพื่อให้พวกเขาก้าวขึ้นเติบโตออกไปด้านนอกสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือความเข้าใจในพ่อแม่และเยาวชนของวันนี้มาพร้อมกับรหัสความรู้ที่ไม่เคยมีมาก่อน Planet Earth และสิ่งที่จำเป็นสำหรับพ่อแม่คือต้องเข้าใจว่าทั้งหมดหนังสือที่เขียนไม่สามารถช่วยเยาวชนพิเศษเหล่านี้ได้ มันต้องมาจากหัวใจและความผิดของบิดามารดาก็เกิดขึ้นด้วยเพราะบิดามารดาไม่ได้เป็นเช่นนั้นแน่ใจว่าพวกเขาสามารถปฏิบัติตามพันธกรณีที่เยาวชนเหล่านี้ได้ทำไว้ได้พวกเขาข้อควรรู้พวกเขาคงไม่เลือกคุณหากพวกเขาไม่เชื่อคุณก็สามารถดำเนินเรื่องต่างๆผ่านไปได้เพราะคุณทำได้จอห์น เรากำลังคุยกันถึงข้อกังวลของเราที่ว่าคนหนุ่มสาวเด็กผู้ชายอยากเล่นอาวุธของเล่นต่อสู้แย่งชิงกันนี้ดูเหมือนจะเกือบจะเป็นสิ่งจำเป็นในหมู่เด็กผู้ชายเพราะว่ากลุ่มเพื่อนกดดันไม่ว่าเราจะไม่ต้องการให้อาวุธของเล่นแก่พวกเขามากเพียงใดยังไงเราจะจัดการกับสถานการณ์นี้ได้หรือไม่และนี่จะสร้างปัญหาให้พวกเขาในอนาคตทอมมันสร้างความยากลำบากอย่างมากในอนาคตมีอยู่บนดาวเคราะห์โลกของคุณภาพลวงตาว่าหากพวกเขาได้รับอนุญาตให้แสดงท่าทีก้าวร้าวโดยการโจมตีแต่ละครั้งอย่างอื่นก็จะขจัดความก้าวร้าวออกไปนั่นไม่เป็นความจริงมันสร้างมากขึ้นคุณคือผู้พิทักษ์วัยเยาว์ขอ องค์คุณคุณต้องผู้สร้างหนทางและหนทางผ่านการเคลื่อนไหวและการออกกำลังกายและในการสร้างเกมที่มีเป้าหมาย2ประการคือการแข่งขันกับผู้อื่นและแข่งขันกับตนเองสร้างแนวทางใหม่และวิธีการใหม่และเกี่ยวข้องกับเยาวชนของมนุษยชาติและจัดระเบียบผู้ปกครองต่อต้านอาวุธเมื่อคุณบังคับคนที่สร้างอาวุธไม่ให้สร้างธุรกิจก็จะพบหนทางอื่นอีกคุณต้องเข้าใจถึงพลังงานที่สร้างขึ้นด้วยอาวุธใช่คุณอาจถูกกดดันจากกลุ่มกดดันของเยาวชนที่จะยอมแพ้จรถูกคนรอบข้างกดดันให้ยอมแพ้ใช่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราทอมสิ่งสำคัญคือการที่ผู้ปกครองกลุ่มเล็กๆต่อต้านอาวุธทำให้ลูกของคุณภูมิใจที่พวกเขาไม่ต้องการมันที่พวกเขามีวิธีการแสดงอื่นพวกคุณแต่ละคนได้กลับมาอย่างโลกนี้ในเวลานี้เพื่อการเจริญรุ่งเรืองของดาวเคราะห์โลกใช้ตัวตนของคุณในการกลับมาของคุณรู้ที่คุณสามารถเข้าถึงความรู้ทั้งหมดอย่าจำกัดตัวเองในสิ่งที่ทำได้บรรลุใช่มิกิเช้านี้เรากำลังคุยกันเรื่องความสัมพันธ์เกี่ยวกับความเป็นอยู่ของแต่ละคนท้ายที่สุดจะต้องรับผิดชอบต่อประสบการณ์ของพวกเขาและเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของสิ่งหนึ่งบุคคลที่ตกเป็นเหยื่อของอีกฝ่ายคุณช่วยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้ไหมทอมในโลกของคุณมีความเข้าใจที่จำกัดเกี่ยว ย่อว่ากับมุมมองโดยรวมมันคือเป็นไปได้ที่ทั้งสองคนจะตกเป็นเหยื่อใช่มิกิดังนั้นนั่นหมายความว่าท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครรับผิดชอบต่อตนเองประสบการณ์ทอมไม่ใช่ในทุกประเด็นมีบางสถานการณ์ที่ใครคนหนึ่งถูกดึงเข้าไปในรูปแบบของอีกบางครั้งมันก็เป็นไปได้ที่จะล้างรูปแบบนี้ผ่านทำงานร่วมกับการเติบโตของกันและกันบางครั้งก็เป็นไปไม่ได้เพราะอีกฝ่ายไม่สามารถเป็นได้ชัดเจนในขณะนั้นจิตวิญญาณแต่ละดวงต้องพัฒนาในแบบของตัวเองผ่านการเรียนรู้และวิวัฒนาการมีหลายครั้งที่ผู้อื่นตกเป็นเหยื่อโดยสิ้นเชิงเพราะมันเป็นไปได้เช่นกันที่คนคนหนึ่งจะสร้างการตกเป็นเหยื่อจรใช่ จริงหรือที่เมื่อคุณตระหนักว่าคุณอยู่ในของคนอื่นพลังงานที่คุณจะได้รับความรับผิดชอบกลับคืนมาเพราะคุณก็มีความตระหนักรู้ทางเลือกและความสามารถในการลบตัวเองออกทอมไม่เสมอไปหากคุณอยู่ในพิมพ์เขียวของคนอื่นและพลังงานของพวกเขาสัมผัสคุณที่บริเวณรอบนอกทำให้ง่ายต่อการคลี่คลายตัวเองแต่เอาปลาหมึกยักษ์ถ้ามันพันหนวดไว้รอบตัวคุณคุณจะต้องดิ้นรนมากขึ้นเพื่อกำจัดตัวเองหรือหยุดการถูกกินตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นช่วยไม่ได้ในตอนนั้นเพราะมันสายเกินไปมันใหญ่เกินไปมิกิแล้วมีวิธีแก้ไขไม่ให้ตกเป็นเหยื่อไหมทอมในวิวัฒนาการดาวเคราะห์ของคุณ มีทั้งขั้นตอนและพิมพ์เขียวของชีวิตเราจะนำชนเผ่าที่คุณอาจเรียกว่าป่าเถื่อนในสภาพของพวกเขาพวกเขาตกเป็นเหยื่อและตกเป็นเหยื่อเพราะพวกเขาอยู่ในกรอบเล็กๆพวกเขาไม่เข้าใจความเป็นจริงที่กว้างขึ้นมีเพียงประสบการณ์และการศึกษาเท่านั้นที่พวกเขาขยายและขยายออกไปไกลกว่านั้นยิ่งคุณตระหนักรู้มากเท่าไรแนวโน้มของคุณก็จะน้อยลงเท่านั้นให้ตกอยู่ในอ้อมแขนของปลาหมึกยักษ์กล่าวอีกในหนึ่งอย่าทำอะไรหรือใครก็ตามที่คุณรู้ว่าคุณไม่มีพลังที่จะถอยห่างจากหรือมันมีความสำคัญน้อยลงเพราะอัตตาของคุณไม่ได้ติดอยู่กับมันมากนักในปลาหมึกยักษ์ของตัวเอง หรือของผู้อื่นมิกิดูเหมือนว่าคนที่อ่อนไหวมากมีจิตใจที่เปิดกว้างหรือเปิดกว้างให้กับผู้อื่นหรือพลังงานอื่นๆมีความเสี่ยงมากกว่าผู้อื่นอยู่ที่นั่นมีคำแนะนำใดๆแก่คนเช่นนั้นเพื่อให้พวกเขาได้รับการคุ้มครองหรือไม่ทอมใช่เมื่อตื่นนอนทุกเช้าขอให้มีแสงสว่างและอมรอบคุณเพื่อรักษาสมดุลและตรวจสอบปฏิกิริยาของคุณอย่างต่อเนื่องภายในความจริงที่คุณมีอยู่ภายในคุณสามารถมีส่วนร่วมทางกายกับสิ่งมีชีวิตอื่นและไม่ทำร้ายพวกเขาได้หรือไม่จำไว้ว่าคุณต้องมีความเห็นอกเห็นใจคุณต้องมีความสามัคคีคุณต้องมีความเข้าใจแต่ก็ต้องปลีกตัวออกจากงานทุกครั้งเราจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งและอธิบายหากคุณต้องการในโลกทางกายภาพของคุณในความปรารถนาทางกายภาพและอารมณ์ของคุณการแลกเปลี่ยนในจิตวิญญาณและหัวใจของคุณสามารถมีส่วนร่วมในร่างกายได้หรือไม่ความสัมพันธ์เมื่อคุณมีส่วนร่วมในงานแห่งสติ และถ้าเป็นเช่นนั้นบุคคลที่คุณมีส่วนร่วมด้วยก็มีส่วนร่วมในงานนี้ด้วยคุณช่วยด้วยความซื่อสัตย์ได้ไหมบอกว่าเมื่อคุณเข้าสู่งานคุณจะแยกจากกันโดยสิ้นเชิงและวัตถุประสงค์เมื่อคุณพบกับความขัดแย้งในลำดับความสำคัญระหว่างงานกับคุณความสัมพันธ์และคุณสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างมั่นคงหรือไม่คุณพูดได้ไหมว่าไม่เข้ามา เรื่องนี้ฉันเชื่อว่าคุณคิดผิดหรือความสัมพันธ์ทางกายภาพนั้นจะเกิดขึ้นปัญหาคุณจะโค้งงอไปด้านใดด้านหนึ่งเพราะคุณความสัมพันธ์ทางกายภาพคุณช่วยอธิบายให้คู่ของคุณฟังได้ไหมว่าเมื่อคุณเข้าสู่ประตูแห่งโลกของงอเราซึ่งคุณจะต้องถูกตัดขาดจากสิ่งมีชีวิตนั้นและกระทำการโดยแยกออกเป็นกลางและซื่อสัตย์อย่างแท้จริงคุณไม่จำเป็นต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้เราแต่เพื่อตัวคุณเอง